สวัสดีครับทุกคนผมอาร์สนะครับ พูดถึงคำว่า Metaverse หลายคนก็อาจจะได้ยินตามสื่อต่างๆ ในช่วงนี้ไม่มากก็น้อยนะครับผมหลายบริษัทเองก็มีความพยายามในการที่จะสร้างแพลตฟอร์ม Metaverse ของตัวเองขึ้นมานะครับ อนาคตเองตัว Metaverse เนี่ยก็อาจจะสามารถมีการแลกเปลี่ยน asset กันผ่านบล็อกเชนหรือว่ามีการนำเทคโนโลยีอย่างเช่น AR หรือ VR เข้ามาใช้อีกด้วย อนาคตนั้นวันนี้ยังไม่มาถึงนะครับ จากที่เห็นตามสื่อต่างๆ หรือว่าได้ตามข่าวเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นเกมออนไลน์มากๆเลย ทราบไหมครับว่าในตอนนี้เองเนี่ยมีเกม online game หนึ่งที่มีความใกล้เคียงกับคำว่า Metaverse อยู่มากทีเดียวนะครับผม เกมนั้นมีชื่อว่า VRChat ในวันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์จากที่ผมได้ไปลองเล่น VRChat อยู่ช่วงหนึ่งให้ทุกคนฟังกันว่าในเกมนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปติดตามชมกันได้เลยครับ VRChat เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นโซเชียล VR เกมผู้เล่นแต่ละคนก็จะเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับผู้เล่นคนอื่นผ่านตัวละครที่เป็นตัวแทนเราในเกม เรียกว่าอวตารนะครับผม ตัวเกมเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานบน virtual reality นะครับอย่างเช่นตัว Oculus Quest ที่ตอนนี้ชื่อว่า Meta Quest HTC Vive หรือว่าเป็นแว่น VR ยี่ห้ออื่นๆก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าเกมนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องมีแว่น VR ก็เล่นได้นะครับก็เล่นผ่าน PC ธรรมดาเลยเหมือนเกมทั่วไปนะครับจะเป็นมุมมองแบบ first person แล้วก็ยังเล่นฟรีอีกด้วยนะครับโดยประสบการณ์ส่วนตัวนะครับจากที่เข้ามาเล่นเนี่ยอยากจะบอกว่าเกมนี้ไม่ค่อยเป็นมิตรกับผู้เล่นหน้าใหม่สักเท่าไหร่นะครับเข้ามาตอนแรกก็คือแบบไม่รู้จะทำอะไรวิ่งวนๆอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ออก พอได้รู้จักกับคนใน community นะครับได้พบปะเจอผู้เล่นที่เล่นมานานนะครับก็ได้รับคำแนะนำมากมายนะครับทำให้รู้สึกว่า VRChat เนี่ยมันมีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับเล่นติดงอมแงมขนาดที่เรียกว่าถอดแว่น VR มาเนี่ยเห็นแสงแดดยามเช้าเลยครับผมอะไรที่ทำให้ VRChat น่าสนใจจะขอแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อใหญ่ๆด้วยกันนะครับผมข้อ 1 ก็คือเรื่องของ World 2 ก็คือ Community นะครับและ 3 Creator Economy นะครับ World เนี่ยนับว่าเป็นหัวใจหรือว่าเป็นคอนเทนต์หลักของ VRChat เลยก็ว่าได้ แล้วก็ World เนี่ยมันหลากหลายมากนะครับ อย่างเช่นแบบ World ใช้นั่งคุยกันนั่งชิลนะครับ World ที่เป็นเกมหรือว่ามินิเกม World สำหรับออกกำลังกาย World สำหรับเต้น แกลเลอรี่หอศิลป์และอื่นๆอีกมากมายเลย แล้วแต่จะจินตนาการออก มีแม้กระทั่ง World ประหลาดๆอย่างเช่น World สำหรับนอนครับ ทุกคนเข้ามานอนกันใน VR ส่วนตัวผมก็ไปลองนอนมาแล้ว ก็ขอแนะนำว่าอย่าหาทำนะครับ ไม่สบาย แล้วก็ถ้าเกิดคุณมีความสามารถในการทำเกมมาบ้าง คุ้นเคยกับ Unity Engine นะครับ ก็สามารถสร้าง World ของตัวเองได้ไม่ยาก ส่วนตัวผมก็ลองทำมาแล้ว World หนึ่งไปเยี่ยมกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใน description ข้างล่าง อนาคตก็อยากจะลองพัฒนาเป็นหอศิลป์ที่เอาไว้เก็บผลงาน portfolio ผลงานที่ผมทำนะครับ ก็ได้มีโอกาสพบเจอกับ World Creator ที่มีประสบการณ์โชกโชนในโลก VRChat ท่านหนึ่งนะครับผมท่านผู้นี้เองเป็นคนที่เปิดประสบการณ์หลาย ๆ อย่างของโลก VRChat ให้ผมได้รู้จักนะครับ ขอเชิญพบกับคุณนัวนะครับผม
สวัสดีครับ ชื่อโนอานะครับ ผมเป็น VRChat Content Creator นะครับ ก็มี World ที่คนพอจะรู้จักบ้างนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็มาถ่ายที่ Capital G Cafe นะครับ ซึ่งก็เป็น World ของผมเอง แล้วก็อีก World ที่คนน่าจะรู้จักกันพอสมควรก็คือ World ที่ชื่อว่า La Mer นะครับ
คุณนัวเล่น VRChat มานานเท่าไหร่แล้วครับ แล้วเหตุผลอะไรถึงมาเล่นเกมนี้ฮะ
ตัวผมเองเล่น VRChat มาได้ประมาณ 4-5 ปีแล้วครับ จริงๆก็ไม่ได้เล่นมาตลอดนะครับ ก็แบบว่ามีเล่นๆหยุดๆนะครับเหตุผลที่มาเล่น VRChat เนี่ยครับ ย้อนกลับไปที่ประมาณ 4-5 ปีที่แล้วครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ผมก็ทำงาน ปกติผมทำงานอยู่กับบ้านอยู่แล้ว แล้วก็อยากที่จะหาเกมที่แบบเป็นโซเชียลเล่นนะครับ เพราะว่าจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปข้างนอกหรือว่าพบปะเพื่อนฝูงมากเท่าไหร่นัก ก็เลยเลือกที่จะ เข้ามาเล่น VRChat ครับ
การที่ได้มาพบปะเจอเพื่อนๆใน VRChat นี่มันแตกต่างจากการเจอข้างนอกไหมอะไรยังไงฮะอยากจะขอความเห็นนิดนึงตรงนี้
ก็อาจจะมีความต่างนิดหน่อยตรงที่ว่าจริงๆแล้วเวลาเราอยู่ในเนี้ยเราไม่ได้แบบมีตัวตนหรือ identity ที่อยู่ข้างนอก คือเข้ามาเล่นในเนี้ยเราอาจจะเป็นใครเป็นอะไรก็ได้ แล้วพอมาอยู่ในเนี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเมื่อการที่เราไม่ได้แบบ รู้ว่าเราเป็นใครจริงๆแล้วก็มาเล่นกันได้อย่างสนุกสนานครับ อันนี้โดยส่วนตัวของผมนะครับ
ซึ่งในโลกจริงเราก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสมาเจอกัน
ใช่ครับด้วยเหตุผลบางอย่างก็อาจจะเป็นไปได้ครับ
ทำไมถึงกลายมาเป็นแบบ VRChat World Creator ได้
คือในช่วงแรกของผมอะครับที่เข้ามาเล่นเกมเนี่ยก็คิดว่ามันคงเป็นเกมคุยกันก็ยังเล่นเหมือนคนทั่วๆไปเนี่ยแหละครับที่เข้าเกมมาแล้วก็หาเพื่อนคุยจนกระทั่งวันหนึ่งได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้ว world ที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยไม่ได้สร้างมาจากผู้พัฒนาแต่ว่าสร้างมาจากผู้เล่นเนี่ยแหละครับก็เลยเริ่มศึกษาหาข้อมูลประกอบกับที่ตัวผมเองเนี่ยได้เรียนจบมาทางด้านที่เกี่ยวกับงาน 3D แล้วก็อาจจะเกี่ยวกับเกมด้วยครับ แล้วก็เคยใช้ Unity มาก่อนด้วย มันก็เลยทำให้ง่ายขึ้นครับ พอหาข้อมูลรู้ว่าทำยังไงก็เลยสามารถสร้าง world ออกมาได้ครับ ตอนที่เข้ามาเล่นเนี่ยช่วงปี 2018 ผมก็มีผลงานเนี่ยปล่อยออกมาในปีนั้นเลยครับ ก็ได้ค้นพบว่าโอ้สร้าง world นี่มันสนุกมาก มันสามารถตอบโจทย์ผมได้ครับ แล้วมันก็ได้กลายเป็นงานอดิเรกของผมไปเลยครับ ในช่วงที่แบบ ระหว่างวันที่ผมอาจจะ ว่างจากงานหรือเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้ครับ ความสนุกของการสร้าง world ส่วนใหญ่แล้วผมคิดว่าเป็นการ แบ่งปันเรื่องราวหรือว่า แบ่งปันในสิ่งที่แบบอยากคือส่วนตัวผมอะอยากให้เพื่อนได้แบบเข้ามาดูผลงานได้เข้ามาเล่นใน world ของตัวเองครับซึ่งพอ ผมได้ทำแบบนั้นแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าอ๋อมันสนุกมากเลย อย่างเช่นใน world เนี่ยครับก็จะมีโซนให้ชงกาแฟอยู่ทางด้านนู้นเขาก็มาชงกาแฟกันแล้วก็มานั่งคุยกันสนุกสนานอะไรแบบนี้ครับมันก็เลยทำให้กลายเป็นว่าการสร้าง world ของผมเนี่ย มันสนุกที่ได้ แบ่งปันอะไรประมาณนี้แหละครับ
ความเป็น virtual มันน่าจะมีอะไรแตกต่างจากสื่อทั่วๆไปที่เราเคยได้รับมาใช่ไหมฮะ
น่าจะเป็นการ interact มันเป็นอะไรที่แบบอาจจะไม่สามารถหาได้ในโลกแห่งความจริง อย่างเช่นร้านกาแฟที่ผมทำเนี่ยก็อาจจะเป็นร้านกาแฟในอุดมคติที่ผมอาจจะไม่สามารถหาได้ในชีวิตจริง
อืม
หรือแม้กระทั่งสถานที่ที่เป็น world ที่แบบแฟนตาซีมากๆ สามารถแบบพาเพื่อนเข้ามาเล่นได้ world ที่แบบมีการเป็น world เกม world ยิงปืน world อะไรที่เราไม่สามารถแบบ interact หรือสามารถหาความสนุกนี้ได้ในโลกแห่งความจริงครับ
มีตัวอย่าง world ที่น่าสนใจไหมฮะทำไมถึงน่าสนใจลองยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย
ในส่วนของ world แรกจะเป็น world ที่ชื่อว่า District Roboto ครับ ซึ่ง world เนี้ยก็สร้างโดยคุณฟินเขาก็เป็น World VRChat World Content Creator ที่ดังอยู่คนหนึ่งเหมือนกันครับ ซึ่ง world เนี้ยสร้างมาโดยได้ Inspiration มาจากเกมที่ชื่อว่า Stray ครับ Stray เนี่ยก็เป็นเกมเจ้าแมวเหมียวที่อยู่ใน world โลกล่มสลายที่มีแต่หุ่นยนต์ ซึ่ง world เนี่ยจริงๆปล่อยออกมาก่อนที่เกมจะวางจำหน่ายด้วยซ้ำเพราะว่าทางคุณฟินเนี่ยเขาได้สร้าง world เนี่ยโดยแกะมาจาก trailer ของเกมนี้ ถ้าใครได้เล่นเกม Stray แล้วเนี่ยแล้วรู้สึกว่าชอบเกมนี้ก็สามารถเข้ามาสัมผัส world นี้ได้ ซึ่งจะให้อารมณ์แบบเดียวกับเกมStray เป๊ะๆเลยครับ แล้วก็มีแมวด้วยครับที่สำคัญมีแมวใน world ด้วยครับ
เหมียว
แล้วก็มีวิวที่สวยงามนะครับ สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้ หรือว่านั่งคุยนั่งเล่นกับเพื่อนได้ใน world นั้นครับ world ที่2นะครับ ชื่อ world ว่า Hitsoyens โดยคุณอปาตี้นะครับ ซึ่งอปาตี้เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นเพื่อนผมคนหนึ่งครับ ซึ่ง world ของเขาเนี่ยจะ มีความค่อนข้างเศร้านิดนึงครับ ที่ผมอยากจะแนะนำ world เนี้ยเพราะว่าโดยส่วนตัวผมก็ค่อนข้างชอบ world นี้เหมือนกันครับ ซึ่งใน world เนี้ยบรรยากาศจะเป็นภูเขาสุดลูกหูลูกตาครับ ซึ่งไม่รู้หรอกว่าอยู่ในประเทศอะไร แต่ว่าติ้งต่างเอาว่านี่อาจจะเป็นฉากในประเทศญี่ปุ่นนะครับมีแสงไฟที่เหมือนเป็นบ้านคนอยู่ไกลๆนะครับ แล้วก็มีทะเลสาบ world เนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาตอนกลางคืนเหงาๆนะครับ เมื่อเข้าไปใน world ก็จะรู้สึก แต่มีความเหงาๆนิดนึง มีความหนาวหนาวเย็น เพราะว่าใน world เนี่ยก็จะมีหมอกที่สามารถเห็นได้ชัด แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ world เกือบทุก world ของ Apathy นะครับเขาก็จะมี interact อย่างหนึ่งให้กดจะมีเพลงเล่นขึ้นมาพร้อมกับเนื้อเพลง อย่างเช่นใน World Hitsoyans เนี่ยก็จะมีเนื้อเพลงขึ้นมากลางทะเลสาบ แล้วก็จะมีเพลงบรรเลงไปเรื่อยๆครับ เหมาะแก่การเข้าไปนั่งดื่มด่ำบรรยากาศ หรือเข้าไปนั่งพักผ่อนคุยเล่นกับเพื่อนได้เหมือนกันครับ World ที่ 3 ที่ผมจะแนะนำเนี่ยเป็น World Game ครับ จริงๆแล้วใน VRChat เนี่ยมี World Game อยู่ค่อนข้าง เยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมยิงปืน เกมผีหรือว่าเกมแบบบอร์ดเกมก็มีครับ ซึ่งก็จะมีมากมายหลากหลายรูปแบบ แต่ว่าที่ผมจะแนะนำเนี่ยจะเป็น World เกี่ยวกับเกมเนื้อเรื่องแล้วก็มีการผจญภัย ซึ่ง World เนี้ยมีชื่อว่า Project Summer Flare ครับ คนที่สร้าง World เนี้ยครับเขาก็เป็นหนึ่งในไอดอลการสร้าง world ของผมเลยครับ world นี้เป็น world เกมที่มีความยาวตกอยู่ประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับ world เนี้ยมีความน่าสนใจมากในด้านทั้งระบบแล้วก็แสงสีเสียง คือนอกจากเนื้อเรื่องจะน่าสนใจน่าติดตามแล้วเนี่ย ระบบการเล่นใน world เนี้ยก็ค่อนข้างที่จะล้ำนิดนึงครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนที่สร้าง world ด้วยระบบอะไรประมาณนี้ครับ คือผมก็ไม่อยาก spoil ครับ แต่อยากให้ลองไปสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ World สุดท้ายนะครับ World ที่ 4 มันคือ World ที่เป็นนิทรรศการต่างๆครับ ในส่วนตรงเนี้ยมันจะถูกจัดขึ้นทุกๆปีครับ นั่นก็คือ World ที่เป็น Virtual Market นะครับ เป็นสถานที่ที่ Content Creator ชาวญี่ปุ่น หรืออาจจะเป็นฝั่งของเมืองนอกอะครับ เขาก็จะ มาลงบูธขาย แล้วก็เหมือนกับว่าเป็น World นิทรรศการที่เอาไว้โชว์บูธ เพื่อขายอวตารต่างๆ หรือว่าจริงๆไม่ใช่มีแค่อวตารครับ มีอย่างอื่นด้วย อย่างเช่นนักวาดการ์ตูนที่เป็นมังงะ หรือว่า หนังสือการ์ตูน งานพวกนี้ก็มีเหมือนกันครับ แล้วก็มีงานที่เป็น Music Virtual Market ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้น่าสนใจมากสำหรับคนที่อยากที่จะเข้าไปดูหรือว่าไปอุดหนุน creator เหล่านี้ได้ นอกจากนี้ที่มากกว่า Virtual Market ก็จะเป็น World ที่เป็นอีเวนต์ต่างๆ โดยที่ดังที่สุดก็คือจะเป็น World สำหรับคนที่เข้าไปเป็น DJ แล้วก็คนที่ชอบฟังเพลงหรือว่าเข้าไปอยู่ในคลับ เขาก็จะมีแบบ DJ ซึ่งก็เป็น user แบบนี้ครับ เป็นคนที่อาจจะเป็น DJ จริงๆ หรือว่าเป็น DJ ใน Virtual อย่างเงี้ยครับ เขาก็จะไปเล่นเพลงนะครับ แล้วก็เป็นไปตามสถานที่ที่เป็นอีเวนต์ต่างๆครับ ที่สามารถเล่นเพลงได้ เปิดเพลงได้ แล้วก็จะมีคนเข้าไปติดตามผลงาน หรือว่าเข้าไปสนุกเข้าไปเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่แนะนำเพราะว่าแสงไฟแล้วก็ดนตรีครับ เขาจัดเต็มมากๆครับ แทบจะเหมือนอยู่ในโลกจริงๆเลยครับ ซึ่ง world ตรงนี้ที่อาจจะแนะนำนะครับ มันเป็น world ที่อาจจะเปิดตามรอบวันเวลาครับ นั่นก็คือ world อย่างเช่น Ghost Club ซึ่งก็เป็นคลับที่มีดีเจมากหน้าหลายตาเข้าไปเล่นเพลงนะครับ เล่นเพลง mix แล้วก็ได้รับความนิยม เรียกได้ว่าแทบจะมากที่สุดเลยนะครับ ทั้งฝั่งของคนญี่ปุ่นแล้วก็ฝั่งคนทางยุโรปหรืออเมริกานะครับ เป็น world สุดท้ายที่อยากจะแนะนำครับผม
เมื่อมีผู้คนมาอยู่กันรวมเป็นคอมมูใช่ไหมมันก็จะเกิดกิจกรรมต่างๆมากมายในโลกของ VRChat นะครับประสบการณ์ที่ว้าวมากครั้งหนึ่งก็คือการได้ไปคลับ Lapis ซึ่งคลับ Lapis เนี่ยก็เป็นสถานที่ที่เหล่าแดนเซอร์ในโลก VR เนี่ยครับมารวมกลุ่มกันจัดเป็นคลับขึ้นมาแล้วก็มีโชว์ทุกสัปดาห์นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าการเต้นใน VR เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว้าวมากๆเลยสำหรับผมนะครับเพราะว่ามันดูยากอะครับมันต้องมีอุปกรณ์เยอะเราลองไปพูดคุยกับเหล่าสมาชิกของ Lapis Club กันนะครับ
ก็สวัสดีนะครับผมชื่อแอนนานะครับเป็นสมาชิกในร้านลาพิสนะครับผมที่มาเหรอครับก็เกิดจากการรวมตัวกันของกลุ่มเพื่อนเนี่ยแหละครับที่เจอกันณโลกเนี่ยแล้วก็ ชอบการเต้นเหมือนกันก็เลยมา ลองเปิดร้านแบบนี้ครับเพราะว่าในยุโรปก็มีการทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วครับ
ไม่ได้เปิดทุกวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมไม่ได้เปิดทุกวันครับจะเปิดทุกๆสัปดาห์แต่ก็จะเปิดแค่วันศุกร์นะครับตั้งแต่สามทุ่มครึ่งขึ้นไปครับเป็นเวลาไทย
ทำไมถึงมาเต้นกันใน VRChat นะครับ
ด้วยความที่ว่าปัจจุบันเหตุมันเริ่มง่ายๆครับเพราะโควิดเนี่ยแหละครับเพราะว่าตอนแรกมันก็มีช่วงแบบกักตัวใช่ไหมครับ work from home อะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวผมเองเต้นอยู่แล้วแต่ว่าตอนนั้นคนเต้นก็ไม่ได้เยอะขนาดเนี้ยแล้วช่วงนั้นพอโควิดปุ๊บก็ต้อง work from home พออยู่บ้านหลายๆคนก็คงไม่มีอะไรทำแล้วอะไปเจอเพื่อนก็คือเล่น VR เลยครับเล่นไปวันๆเต้นไปวันๆเจอคนที่รู้จักอ้าวเต้นเหมือนกันเหรออะไรอย่างเงี้ยเราสนใจมันก็เลยกลายเป็นจุดที่แบบเราอยากสร้างคอนเทนต์นะครับเราก็เลยมาเปิดร้านแห่งนี้แหละครับผม
อธิบายเรื่อง lap dance นิดนึงครับว่ามันต่างจากการเต้นปกติยังไง
Lap dance มันคือประมาณเหมือนกับว่าการเต้นแนว lap dance เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าถูกเปลี่ยนมาจากแนวเต้นทั่วไปเนี่ยแหละครับแต่ว่ามันก็แค่แทรกความแบบว่าเซ็กซี่ลงไปความน่าดึงดูดลงไปจริงๆการเต้นแนวเนี้ยมันน่าจะแพร่หลายในวงแบบโซนยุโรปซะมากกว่าแบบโซนเอเชียก็จะไม่ค่อยรู้จักกันมากเพราะว่าคนเอเชียก็จะรู้จักหลักๆก็น่าจะเป็น cover dance นะครับผม K-pop หรืออะไรพวกนี้แต่ว่า lap dance สำหรับคนไทยอ่ะมันน่าจะใหม่มากๆครับแล้วมันก็ไม่ค่อยมีคนรู้จักต่อให้รู้จักก็น่าจะเป็นกลุ่มน้อยครับผมสไตล์การเต้นมันก็จะออกแบบแนวออกยั่วๆเซ็กซี่หน่อยๆนะครับประมาณแบบว่าเอาไว้แบบเต้นเพื่อสร้างคอนเทนต์ให้อีกฝ่ายละกันนะครับผมเพื่อแบบ
ถ้าเกิดใครใช้ VR นี่คือเหมือนกับว่าจะอยู่ใกล้มากๆ
ใช่ครับมันจะได้อารมณ์มากๆ
อ่า
feeling มันจะดีกว่าใช่ครับ
immersive อะไรคือความยากในการเต้นด้วยอุปกรณ์พวกนี้ครับเพราะรู้สึกว่ามันก็วุ่นวายเหมือนกันครับเวลาจะเข้ามาเล่น VR เนี่ยแล้วถ้าเต้นนี่มันน่าจะวุ่นวายมากกว่าเดิมอีก
ใช่ ถ้าเอาแบบว่าหลักๆเลยก็คงจะเป็นเรื่องของ อุปกรณ์มันค่อนข้างจะไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อเต้นนะครับมันสร้างขึ้นมาเพื่อเล่นแบบปกติมากกว่าเขาคงไม่คิดว่าจะซื้อมาเต้นกันแบบ อะไรขนาดนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์แล้วก็ พื้นที่ในการใช้งานมากกว่าครับเพราะว่ามันอยู่ในห้องนอนนะเนาะบางคนเต้นในห้องนอนบางคนเต้นใน ห้องโถงมันก็คงจะ แล้วแต่พื้นที่ของแต่ละคนคงจะเป็นเรื่องพื้นที่และอุปกรณ์นะครับ
เคยเห็นว่าแบบ มีอุบัติเหตุด้วย
<laughs> ใช่ใช่ครับใช่ ว่าล่าสุดนี้เองครับพอดีว่าตอนนั้นผมไปเต้นแล้วผมจะต้องมีสนับเข่าใช่ไหมฮะก็คือสนับเข่ามันเอาไว้กันกระแทกใช่ไหมแล้วเหตุมันเกิดตรงที่ว่าจังหวะที่ผมสไลด์ไปกับพื้นเนี่ยแล้วสนับเข่าหลุดเข่าผมเปล่าๆเนี่ยมันก็แถไปกับพื้นปูนนะครับพื้นกระเบื้องที่บ้านแล้วก็
อือฮึ
นั่นแหละครับเลือด <laughs> เลือดท่วมเลยครับ
โอ้ my god
ใช่ครับใช่
สวัสดีจ้าชื่อเทย่านะแต่ก่อนคือเคยเต้นมาสักพักแล้วก่อนที่ร้านจะมาเปิดแล้วก็ชอบในการเต้นอยู่แล้วเพราะว่าในชีวิตจริงก็เป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออกเพราะว่าโลกจริงคือแบบพอจะไปเต้นอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าเราไม่โอเคแบบว่าเรายังยอมรับเรื่อง body ตัวเองยังไม่ค่อยได้แบบ100%อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอายมีอะไรบ้างแต่พอใน VR เราได้ใช้อวตารที่เราชอบก็คือแบบ โอเคอะมัน เป็นอีก feel หนึ่งเหมือนเรามีร่างกายอย่างเงี้ยในชีวิตจริงอย่างเงี้ยมันเหมือนจินตนาการไปด้วยอะตอนเต้น
ครับสวัสดีครับทุกคนผมโชดิงเกอร์นะครับเป็นส่วนหนึ่งของทีมแดนเซอร์หลักของ Lapis Club นะครับซึ่งเป็นผู้มีส่วนร่วมในการสร้างคลับลาพิสนี้ขึ้นมาครับ
สวัสดีค่ะช็อกโกแลตนะคะเป็นแดนเซอร์ของคลับลาพีชนะคะ
จุดเริ่มต้นการเต้นใน VR มันเริ่มมาจากการที่ผมเป็นผู้เล่น VRChat ที่มี VR แบบ Full Body มานานแล้ว แล้วในแต่ละวันที่เล่นเกมนี้ก็คือผมก็อยู่แค่ว่ายืนเฉยๆนั่งแล้วก็นอน กระทั่งวันหนึ่งมาเจอเพื่อนที่พาไปเต้นอารมณ์เหมือนเต้นเต้นออกกำลังกายของฟิตเนสมาเชลแล้วหลังจากนั้นเราก็ได้รู้จักเพื่อนที่เต้นเหล่านั้นมากขึ้น หลังจากนั้นก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งกลุ่มเต้นแล้วก็ฝึกช่วยกันสอนเต้น
สำหรับช็อกเหรอปกติแล้วอ่ะช็อกเต้นจริงๆอยู่แล้วแต่ว่าช็อกเป็นคนที่ไปเต้น cover dance ไม่ได้ค่ะเพราะว่าช็อกเป็นคนจำท่าไม่ได้เลยแล้วช็อกเพิ่งมาเห็นว่าในเนี้ยมันมีการเต้นใน VR ด้วยเพราะปกติช็อกเล่น VR มานานแล้วแล้วช็อกก็เลยซื้อ full body มาเพื่อที่จะมาลองเต้นเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้น่าอายเหมือนกับตอนที่เราเต้นในชีวิตจริงอะแล้วก็สำหรับชาวชาวว่า lap dance มันดูง่ายกว่าการเต้นอื่นด้วยเพราะเราไม่จำเป็นจะต้องจำท่าที่แบบเป๊ะๆอะไรเงี้ยเราแค่ใช้อารมณ์ในการสื่อออกมาเฉยๆ
ถามว่าฝึกไหมมันเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องฝึกว่าในการเต้นพวกนี้เราก็ต้องมีการฝึกทั้งร่างกายให้มีความแข็งแรงฝึกความยืดหยุ่นของร่างกายเพราะว่าการเต้นของเราข้ามมาโฟกัสใน Lapis Club เราจะเน้นการเต้น lap dance ซึ่งจะเป็นการเต้นที่มีความเซ็กซี่มีความ ให้สร้างความรู้สึกโรแมนติกให้กับ ผู้ชมหรืออะไรก็ตามด้วยสรีระร่างกายของเรา มันก็จำเป็นต้องใช้ความยืดหยุ่นร่างกายที่สูงสององค์ประกอบนี้มารวมกันก็จะทำให้การเต้นของเรานั้นดีมากมากยิ่งขึ้น
ปกติแล้วพื้นฐานของ นักเต้นทุกคนก็คือจะต้องตัวอ่อนในระดับหนึ่งอยู่แล้วค่ะเพราะมันจะทำให้ท่าสวยขึ้น
เรียกได้ว่าเราก็มีคลาสสอนกันโดยเฉพาะ ตอนนี้ที่คลาสที่มีอยู่ก็จะเป็นเปิดรับคนข้างนอกมาด้วย ไม่จำเป็นต้องเป็นพวกแดนเซอร์ของคลับเราอย่างเดียวนะครับ ก็จะเป็นช่วงการสอนเต้น การฝึกโยคะ หรือการเต้นออกกำลังกาย ซึ่งก็มีผมแล้วก็เพื่อนๆเป็นเทรนเนอร์เป็น instructor นะครับ หากสนใจก็อาจจะเป็นช่วงประมาณช่วงวันอาทิตย์นี้ครับเป็นคลาสที่ผมดูแลก็จะเป็นช่วงประมาณ 3 ทุ่มเป็นต้นไปของเย็นวันอาทิตย์นะครับ
ของชอกจะเป็นดึงมาจากโยคะนิดนึงก็คือเป็นการดัดเพิ่มความอ่อนของหลังค่ะแต่ว่าชอกเป็นคนที่ขี้เกียจมากดังนั้นไว้เจอละกัน
แล้ว
<laughs> ถ้าถามอยากให้สอนถามได้เลย
ดังนั้น
อ๋อโอเค
<laughs> คือคนขี้เกียจไม่เปิดคอร์สตรงเวลา
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีอีก world ที่มีความน่าสนใจ เป็นสถานที่ที่ทุกคนเนี่ยจะมา hang out ปาร์ตี้กันประจำสัปดาห์นะครับผมก็บรรยากาศมันจะ เหมือนกับร้านเหล้าหลังมอนิดนึง แต่ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับก็คือทุกคนที่เข้ามา hang out กันเนี่ยก็คือ มาเมากันจริงๆนะครับผมขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ Zodiac Bar บาร์สุดอินดี้ที่ทุกคนเข้ามา hang out กันในโลกของ Virtual Reality นะครับ
ชื่อซอเต้นะคะ เป็นรปภของร้านนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อภูมิครับเป็นบาร์เทนเดอร์ของร้านนี้
ใน VR นี่ต้องมีรปภด้วยเหรอ
ปกติร้านอื่นอ่ะเขาจะตรวจ polygon ใน VRChat อะค่ะว่าแบบเกิน limit หรือเปล่า เพราะว่าแบบถ้ามี polygon เยอะมากๆอยู่ในพื้นที่เดียวกันอ่ะมันจะทำให้คนส่วนใหญ่เขา lag ได้หรือแบบคนใส่ VR อย่างเงี้ยมันจะ lag ง่ายเขาก็เลยมีตรวจกันแต่ว่าร้านเรา เขาไม่จำกัด polygon แต่ว่าเราจะดูเรื่องกรณีแบบอย่าเปลี่ยนอวตารณตรงเนี้ยอย่าเปลี่ยนในร้านเนี่ยเราก็มีหน้าที่ดูความสงบในร้านซะมากกว่าค่ะ
แล้วบาร์เทนเดอร์นี่คือทำอะไรครับเพราะว่าอยู่ใน VR นี่มันคงดื่มไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ
บางทีก็จะมีคนที่แบบสมมุติว่าแบบอยากดื่มบ้างผมว่าแบบ อ่ะเบียร์ครับ ค็อกเทลแล้วแต่ที่เขาอยากจะได้ก็ผสมไปแล้วก็แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นนั่งคุยมากกว่าว่ามันจะให้เขาได้พูดกับเราครับว่าอยากจะคุยอะไรไหมอยากจะสื่อสารอะไรกับเราบ้างไหมเผื่อเขาอยากจะเปิดใจคุยกับเรา
แล้วในร้านมันมีอะไรให้ทำบ้างครับผม
ถ้าเขามาทำอะไรคือเขาก็มา
อืม
hang out มาคุยกับเพื่อนแต่ใน VR คือเราแบบเหมือนได้เห็นกันในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วมีคุยมีสถานที่ให้บรรยากาศมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มา hang out มาคุยมาปรึกษาชีวิตกันเพราะแบบในช่วงสถานการณ์แบบเนี้ยเราไม่สามารถจะเดินทางเจอกันได้ตลอดเวลาก็ถ้าถามว่ามีบริการอะไรบ้าง
แล้วก็ จะมีแบบมีรับคำปรึกษาแล้วก็มีห้องส่วนตัวที่เอาไว้แบบเผื่อแบบเป็นเรื่องส่วนตัวของตัวเองที่ไม่อยากให้ใครฟังเป็นพิเศษก็สามารถใช้ห้องบริการส่วนตัวห้องเราได้ทั้งสองห้องเป็นห้องล็อกครับเก็บเสียงได้อย่างดีแล้วก็คุณจะเอาใครเข้าเท่าไหร่ก็ได้กี่คนก็ได้แล้วก็ฟรีครับ ที่นี่ไม่มีอะไรเสียตังค์ ห้องนี้ก็เป็นห้องน้ำครับ มันจะแบบแปลกนิดนึงเนาะที่สำหรับ visual อย่างเราต้องมีห้องน้ำคือหลักๆห้องน้ำสำหรับ visual อย่างพวกเราเนี่ยก็คือจะมีไว้สำหรับ AFK เอาตัวเรามาทิ้งเอาไว้หรือจะมาเปลี่ยนอวตารหรือจะมาเปลี่ยนอวตารครับเพื่อกันไม่ให้แบบคนอื่นเขาแหลกคนเมาก็เท่านี้ครับบางคนก็นอนเลยเนี่ย
การที่เรามา hang out กันในร้านที่เป็น virtual แบบนี้ครับมันแตกต่างอย่างไรกับโลกจริงนะครับ
แตกต่างเยอะมากเพราะว่าโลกจริงเราได้แบบเห็นหน้ากันพูดคุยกันอะไรรู้กันแต่ว่าพอเป็น visual เราค่อนข้างจะแบบเราไม่รู้ซ้ำว่าเขาอะไรนะคิดยังไงอยู่อะไรอยู่ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของ
เราไม่รู้ว่า เขาเป็นใครเขามาจากไหนเรารู้แค่ว่า
ใช่
ใช้วาตาตัวนี้ชื่อนี้แล้วเราก็มีหัวข้อเรื่องที่เราสนใจเหมือนกันแล้วเราก็คุย
มันเหมือนกับว่ามันจะ ลดเหมือนกับลดความเกรงใจไปได้ครึ่งหนึ่งเลยว่าแบบเอออยากพูดเรื่องนั้นแต่เกรงใจเพราะว่าเขาเป็นอย่างนี้แต่พอเราเป็น VR ปุ๊บเขาคือใคร เราก็ไม่รู้เขาก็ไม่รู้จักเราเราก็แบบถ้าเขาอยากจะฟังเราเล่าเราก็เล่าอย่างที่เขาอยากจะฟังเราไปเลยก็ได้
จากที่ผมแวะมาโซเดียกบ้างเนี่ยก็เห็นว่าหลายคนนี้ก็ดื่มกันจริงๆนะครับ มีที่มาที่ไปไหมครับทำไมมากงกันจริงๆในนี้
คืองี้ร้านเราอ่ะไม่ได้มีการโฆษณาหรือให้มีคนเข้ามาเป็นทางการค่ะ ร้านเราจะเป็นการคอนเซปต์แบบเพื่อนชวนเพื่อนมาที่ร้านแล้วมันก็จะเป็นเหมือนแบบขยายขยายขยายแล้วบังเอิญว่ามีเพื่อนคนหนึ่งรู้จักเพื่อนที่เขากินเหล้าเขาดื่มเหล้าอยู่กับกลุ่มเพื่อนแล้วเขาแบบเอ้ยมีร้านแนวบาร์เหรอเออมาเข้ามาดื่มได้ไหมเอ้ยบรรยากาศได้แล้วพอสายดื่มเขาก็ชวนสายดื่มมาด้วยกันชวนมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วอยู่ๆเมื่อกลายเป็นสายที่กงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อ๋อ
แต่เดิมทีเป็นบาร์ให้คำปรึกษาตอนนี้กลายเป็นร้านเหล้าหลังมอ
ใช่
ใช่
โอเคโอเคโอ้ได้ได้ได้ ในหัวข้อนี้ก็น่าจะเป็นที่สนใจของเหล่าสายผลิตทุกท่านเนาะช่องทางการสร้างรายได้ของเหล่า creator ซึ่งในโลกของ VRChat เนี่ยมันก็มีช่องทางในการสร้างรายได้มากมายเลยนะครับช่องทางหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการสร้างอวตารสิ่งที่สนุกที่สุดอย่างหนึ่งของ VRChat เนี่ยก็คือการ custom หรือว่าการตกแต่งอวตารของเรานะครับตัวเกม VRChat เองเนี่ยให้อิสระในการสร้างอวตารมากๆเลยนะเรียกได้ว่าถ้าเกิดใครมีความสามารถด้านการขึ้น 3D การทำตัวละคร 3D เนี่ย ก็สร้างเป็นตัวละครแบบที่ต้องการได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดไม่เก่ง 3D นะครับเราก็ยังจะสามารถใช้ทักษะที่เรามีเนี่ยสร้างเป็นพวกเสื้อผ้า accessory หรือว่าจะเป็นกระทั่งแบบเอฟเฟกต์หรือสคริปต์ต่างๆที่ใช้กับอวตารอื่นๆได้อีกด้วยนะครับผมอยากจะให้คุณนัวในฐานะ World Creator เนี่ยแนะนำคนที่สนใจในการสร้างรายได้ด้วยการทำคอนเทนต์ลง VRChat นิดหนึ่ง
คนที่เป็น Content Creator อยู่แล้วครับอย่างแรกเลยถ้าเป็น World Creator ช่องทางเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณหลักๆนะครับอยู่ 3 ช่องทาง เว็บ Booth เป็นเว็บที่ขายของหลายๆอย่างนะครับซึ่งเป็นเว็บของญี่ปุ่นนะครับเขาจะขายแบบเกือบทุกอย่างคล้ายๆ Shopee Lazada ครับแต่ว่ามีเรื่องโปรแกรมหรือเรื่องอะไรที่แบบเป็น asset ในเกมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างที่2เลยก็คือ Gumroad นะครับอันนี้จะเป็นของฝั่งยุโรปนะครับส่วนใหญ่จะขาย asset เกมส่วนอย่างที่3เลยก็คือ Commission นะครับซึ่ง ทางผมเนี่ยสามารถเปิด Commission เพื่อรับสร้าง World ได้แต่ว่าส่วนตัวผมไม่ได้รับสร้าง World งาน 3D หรือว่าเป็นพวก asset ต่างๆที่เป็นพวกเอาไปให้คนทำ World อย่างเช่นตัวเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถปั้นพวกเนี้ยแล้วก็เอาไปขายในบูธได้ถ้าคุณสามารถสร้าง 3D ตัวละครขึ้นมาได้แล้วก็เรียนรู้การสร้างอวตารใน VRChat นะครับก็ จะสามารถเข้าไปขายในเว็บบูธหรือเว็บ Gumroad ก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งเหมือนเดิมครับสามารถคอมมิชชั่นได้เหมือนกันนะครับในส่วนนี้จะเป็นที่นิยมมากนะครับเพราะว่ามีขายอยู่ในเว็บบูธเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับพวกเสื้อผ้าหน้าผมหรือของประดับตกแต่งอันนี้ก็วางขายแยกในเว็บบูธหรือเว็บ Gumroad ได้เหมือนกัน
แนะนำว่าให้เข้ามาลองเล่นดูก่อนจะได้รู้ว่าอวตารประมาณไหน World แบบไหนถึงโอเคอะไรประมาณนี้แล้วก็ค่อยเอาไอเดียตรงนี้ไปทำเป็น asset ไปขายได้
ใช่แล้วครับ ประมาณนั้นเลยครับ
โอเค โอเคครับคอนเซปต์ของคำว่า Metaverse เองเนี่ยนะครับผมคิดว่าเป็นอะไรที่ Early มากๆ ทั้ง VR AR ซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยยังต้องการการพัฒนาไปมากกว่านี้กว่าจะไปถึงจุดที่เรียกได้ว่าเป็น New Internet แบบที่ Meta เคยได้กล่าวเอาไว้นะครับ vrchat เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเฉพาะกลุ่มมากๆนะครับมีกลุ่มผู้เล่นไม่เยอะมากเท่าไหร่อาจจะเพราะว่าความยากในการเข้าถึงการที่จะเล่น vrchat ให้ได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีการลงทุนอยู่ค่อนข้างสูงนะครับมันทำให้มี barrier ในการเข้าถึงค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับก็หวังว่าอนาคตมันจะเข้าถึงง่ายขึ้นเทคโนโลยีที่มันพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยราคาของฮาร์ดแวร์ต่างๆมันก็จะถูกลงเรื่อยๆการที่ได้เข้าไปลองสัมผัสเจอคนแบบเป็นตัวอวตารเป็นๆนะครับการได้ interact กับผู้คนในนั้นแล้วก็การได้เห็นประสบการณ์หลายๆอย่างในโลกของ vrchat เนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองได้สัมผัส preview ความเป็นไปได้ของโลก Metaverse ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ต้องขอบอกว่ามันน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับถ้ามีโอกาสก็ลองไปสัมผัสดูสักครั้งก็ไม่เสียหายนะครับก็คลิปนี้อาจจะยาวสักนิดหนึ่งนะครับไม่นิดประมาณน่าจะครึ่งชั่วโมงได้แต่ก็เป็นการกลั่นกรองประสบการณ์ที่เล่น vrchat ไปเกือบๆจะ 800-900 ชั่วโมงแล้วนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้ามีความเห็นอะไรก็ทิ้งความเห็นไว้ในช่องคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ขอฝากโซเดียกด้วยนะครับร้านเหล้าแนวลาฟเปิดแบบสุ่มวันครับอย่างน้อยจะเป็นสัปดาห์ละหนึ่งครั้งสามารถติดตามวันเปิดได้ที่ทางลิงก์ Discord ของร้านนะครับ
เมื่อกี้กูพูดว่าไงนะ
อะไรวะ
เมื่อกี้กูพูดว่าอะไรนะ
อะไรวะ
ก็ถ้ามาลาพีชก็อย่าลืมเปิดไมค์ของคุณนะครับเพราะผมอยากได้ยินเสียงกรีดร้องของพวกคุณนะครับผมฝากด้วยนะ
วันนี้เรามาดู ห้อง แบบเรียบง่ายนะครับ แล้วก็มีข่าวปิดแลคโตะด้วยครับ